อยู่ที่ภาษารัตนเจดีย์นะคะ หรือว่าพระธาตุอิงฮังนี่เองนะคะ อยู่ที่บ้านธาตุอิงฮังค่ะ ที่นี่นะคะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ มาขอพรที่นี่นิดนึงนะคะ อูตั้งมาตั้งแต่ปีพศหกร้อยเลยนะคะน้องอาย
โอ้โห เกือบ สองพัน ปีแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะ
วันนี้เช้าๆนะคะพี่ยิ้มแล้วก็ออกมากินกาแฟกันสักหน่อย ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าเลอก๊อกโบบาค่ะทุกคนกาแฟเข้มข้นมากๆ เป็นร้านที่คลาสสิกมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้สายกาแฟหลงรักแน่นอนค่ะ
เก้าห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ
ฮะ
เก้าห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เต็มทาง อันนั้นแหละ นี่ได้ได้หิวออกปะนี่
ฮะ
หิวออกปะ
พี่เปิดตัวไหนแล้ว
ฝาฝาพี่
แหมลองเชิงว่าลองเชิงแค่เบิ่งซื้อว่าจะลืมบ่นะ เปิดอันนี้นะ
อะไรพี่เข้าห้า
อ่าศูนย์ศูนย์ โอ้ตกลิตรละประมาณห้าสิบบาทพุ่นอ่ะ ปาดแพงกว่าบ้านเราสิบกว่า
เก้าห้าไงอันนี้แพง
บ้านเราสามสิบแปด
แพงกว่า
อ่ะสามสิบแปด เราเอายิ้มตั้งแบบสามสิบแปดนะ โอ้โห เกือบสิบสี่บาท แพงกว่า แต่ไม่เป็นไร
ดีกว่าไม่มี
ดีกว่าไม่มี
<laughs> ดีกว่าไม่มี บอล
จะเขียนไหม
บอลพาเที่ยวซื้อลิตรละร้อย
จริงเหรอ
ตอน ตอนเขามาพี่ไอ้น้ำตรงไอ้สองเดือนเดือนก่อนนะ
รอ ลิตรละร้อย
ลิตรละร้อย
พี่บอลพาเที่ยวนะ
<laughs> เติมขวด <laughs> ลิตรละร้อย
โอ้โห
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเติมครับ
ลิตรละห้าสิบเอ็ดบาทกว่า แพงกว่ากันประมาณสิบสี่บาท เกือบเกือบสิบสี่บาท จะเติมหรือจะเติมคะ
ก็ต้องเติมแล้วล่ะค่ะ
เท่าไหร่แปดแสน ป้าดโถ แปดแสนไป โอนได้บ่เอ้ย
เพิ่นบ่มีโอนเด้ออยู่นี่
ฮะ
เพิ่นบ่มีโอน
บ่เป็นตาย่านแท้ บ่เป็นหยังใจกีบก็ได้ โถพกเงินกีบเป็นฟัน มือสั่นหมดแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่เก้าแสนกับพันกีบ
เติมน้ำมันคือเก้าแสน
นับมาเลยเนาะ
โดย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ลองเบอร์ทางในถึงบ่
ยังพันกีบ
หลุดก็ได้ที่บ่ เอา
ทอนพันหนึ่ง
โอเคจ้า พระธาตุอิงฮังไปทางนี้ตัวเอื้อย
ขอบใจ ไปใส่
พระธาตุอิงฮัง
แม่นไปทางนี้
ไปไกลบ่
ไกลไกลเติบได้สิไปละ
โอเคจ้ะ
ไปแล้วมันมี
มีปั๊มน้ำมันอีกบ่ข้างหน้า
มี
โอเคขอบคุณหลายๆจ้า
เติมน้ำมันไม่หมดเก้าแสนหนึ่งพันกีบ
กับหนึ่งพันกีบต่อไปเราจะเดินทางไปพระธาตุอิงฮังนะคะไป
ถ่ายพี่หนุ่มดูพี่
<laughs> พี่หนุ่มอยู่ไหนละ
พี่เล่นอะไรไอ้ข้าวเหนียวทองคำวะพี่
พี่หนุ่มเลยค่ะ
พี่หนุ่มเนรันพี่
พี่หนุ่มเนี่ย
หนุ่มเนรัน
หนุ่มเนรันครับ
ในรัน
เอ้าโตรู้พี่แกดูพี่
เอา รู้จักแต่พี่นะทรงรักคำสิง
<laughs>
<laughs> คนไทยเหมือนกันค่ะพี่พอดีพี่วันนี้พี่ไปนั้นไหมคะเมืองฟ้า
โอ้ ครับพี่
เมื่อคืนนี้
ไปเมื่อคืนเหรอคะเอ้าเมื่อคืนเราไปที่ไหน
ใช่ถูกแล้วเมื่อคืน
อ๋อ อะไรมาอย่างจานี่
มางานนี่แหละ
อ้าตัวเป็นๆเลย
มาเที่ยวเหรอคะ
มางานเมื่อคืนเนี่ย
ออกมางานคืนแล้วก็มาเที่ยวด้วย
กาแฟ เป็นพบปะ
อ๋อ
พรีเตอร์กาแฟโคแมก
อืม
แกจะถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปเซลฟี่หน่อยได้ไหมคะพี่มาเจน กล้องเราไปไหน
ไปส่ง
ให้พี่หนุ่มดูเหรอ
เฮ้ยพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มที่เขาเล่นอะไรนะที่เขาเป็นตัวประกอบใช่
ข้าวเหนียวทองคำพี่ น่าจะเล่นเรื่องเดียวกันครับ
เอาผมอยู่อยู่หนองคายบ่
จ้า
นี่พี่
บังนม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี พบกับเราสองคนอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ยิ้ม
อยู่ที่ภาษารัตนเจดีย์นะคะ หรือว่าพระธาตุอิงฮังนี่เองนะคะ อยู่ที่บ้านธาตุอิงฮังค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตนะคะ ใครมาที่แขวงสะหวันนะเขตนี้นะคะ ต้องมากราบสักการะที่นี่นะคะ
แล้วก็แวะเข้าวัดทำบุญกันสักหน่อยนะคะ วันนี้
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ มาขอพรที่นี่นิดนึงนะคะ อูตั้งมาตั้งแต่ปีพศหกร้อยเลยนะคะน้องอาย
โอ้โหเกือบ สองพัน ปีแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ โอ้แบบนานมากๆเลยนะคะไปเราไปดูข้างในว่าจะมีที่ไหนให้เรากราบสักการะบูชา แล้วก็ไปดูกันว่าอ่าพระธาตุที่เราเห็นด้านหน้านะคะ
ค่ะ
จะสวยแค่ไหนอ๋อน้องอายอันนี้สำคัญมาก
อืม อะไรคะ
พระธาตุอิงฮังนี้นะคะ จะเป็นพระธาตุคู่แฝดของพระธาตุ
นครพนมค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมประเทศไทยนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หมูปะไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
อ๋อลืมเลย บูชาดอกไม้มา
อันนี้สาวมาเท่าไหร่ มาหาพัน
พอไหมอ่ะกับพี่ก็ได้
ไม่เป็นไรอะ
อ๋ออยากทำบุญ
ไม่บอก เอากลับไปไหมล่ะ
ไม่เป็นไรพี่มีอยู่
ถ้าเอามัดหนึ่งถ้าเป็นอัน เป็นหมักเบ่งเด้อันเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
เอานะสิบพัน
ไล่เป็นคู่หรือไล่เป็นอัน
คู่หนึ่งสิบพัน
คู่หนึ่งสิบพันอ่ะเอาให้เอ้ยในคู่หนึ่งอันนี้ให้อายก็ได้
อืม
เออไม่ใช่ให้เซนก็ได้ให้มุกก็ได้ไม่เป็นไรในกลับบ้านด้วยกันอ่าโอเค
อันไหนไม่ด้วยกัน
เฮ็ดเองบ่อ๋อซื้อน้องอย่างรายงานตัวเนี่ยแนะนำตัวเนี่ยซื้ออย่างนะ
นี่
น้องนีอายุเท่าใดละ
อายุสิบปี
สิบปีอ๋อ
สิบปี ไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะ
ยังบ่ได้ไป
อ๋อ
อืมโอเคป่ะที่นี่นะคะน้องอายเขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นเลยนะคะ
ก็คือถ้าใครอยากมาทำบุญเช้านี้ก็มาได้เลยนะคะ
ใช่อ๋อด้านข้างตรงนี้นะคะน้องอายจะเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับพระธาตุหลวง
โอ้ใช่
จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ด้านข้างให้เราได้เดินชมกับไหว้ด้วยนะคะทางเข้าตรงนี้จะมีทั้งหมดสี่ประตูน้องอายแต่ว่าประตูด้านหน้าที่เราเข้านะคะจะเป็นทางเข้าหลักเลยนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมีที่จอดรถแล้วก็จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินเข้ามาด้านในอ๋ออันนี้บาทพระธาตุใหญ่มาก
อ๋อนี่ไง สวยอ่ะ
อืมอันนี้คือนี่ไง
นี่ไงคำไหว้พระธาตุ
คำไหว้พระธาตุอิงฮัง อ่า เพื่อนให้เข้าไปกราบข้างในได้แม่นบ่จ้า อ๋อ ต้องอยู่ข้างนอก น้องอายคะเดี๋ยวเราเดินบน อ่าพระธาตุก่อนสักสามรอบ
พระธาตุ
แล้วค่อยมานั่งขอพรกัน
โอเค
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต อนุตตโร
พระธาตุอิงฮัง ถ้าพูดถึงพระธาตุแห่งนี้ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีเลยค่ะ และไม่แน่ว่าอาจจะเดินทางไปเยือนกันมาแล้ว วันนี้เราจะนำเสนอความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ค่ะ ที่เป็นที่กล่าวขานกันมาจนนักแสวงบุญคนไทยต้องเดินทางมาด้วยระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ เดินทางจากตัวเมืองสะหวันนะเขตไปทางทิศเหนือ เป็นที่ตั้งของพระธาตุอิงฮัง พระธาตุเก่าแก่ที่คนลาวนับถือกันมาก ด้านบนของพระธาตุนะคะ เป็นทองคำแท้ๆ หนักเกือบครึ่งกิโลกรัม และยังเป็นที่เล่าลือกันว่า พระธาตุอิงฮังแห่งนี้ เป็นพระธาตุคู่แฝดของพระธาตุพนมของไทยเราอีกด้วยค่ะ พระธาตุอิงฮังหรือธาตุอิงฮัง ตามประวัติศาสตร์นะคะ การสร้างธาตุอิงฮัง สร้างในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ ประมาณพศสี่ร้อยค่ะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมสูง ยี่สิบห้า เมตร คำว่าอิงฮัง มาจากคำว่าพิงรังค่ะ หรือพิงต้นรังนั่นเอง พระธาตุอิงฮังตั้งอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธในประเทศลาว และประเทศไทยค่ะ สร้างขึ้นราวๆกับพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมของเรา ส่วนมากที่คนไทยข้ามไปในฝั่งประเทศลาว และประชาชนลาวก็จะไปที่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แรก
โอเคค่ะ หลังจากที่เราเดินรอบๆนะคะของวัดแล้ว เราก็เข้ามากราบไหว้สักการะพระตรงที่อยู่ตรงศาลาตรงนี้บ้างนะคะ พระพุทธรูปโชคชัย พระธาตุอิงรังนะคะ สร้างในพศสองพันห้าร้อยสิบ
ก่อนที่จะเที่ยวที่ไหนสักแห่ง ก็ต้องไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือก่อนค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต ให้ความปลอดภัยทั้งไปและกลับ ก่อนที่จะเข้าไปในวัดนะคะ ก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียน เพื่อไปสักการะพระธาตุอิงฮังก่อนค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากพระธาตุมาแล้วนะคะ ก็อยู่ด้านหน้านะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าฝนตกหนักมากนะคะ ก็ได้ไปกราบไหว้สักการะบูชาที่พระธาตุด้านในมาเรียบร้อยนะคะ
ค่ะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่ค่ะ
เต็มอิ่มมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะ ขอไปก่อนนะคะ หลบฝนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ
ค่ะ
ไป ไปกันเลยค่ะแขกรับเชิญอีกคนนึงนะคะ
โอเค
ซึ่งน้องคนนี้นะคะ เขาเคยทำงานที่มาก่อนที่ไทยนะคะ น้องเป็นคนลาวอยู่ที่สะหวันนะเขตนี่เองนะคะ เขาจะเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวน้องอายห่วยยี่ไทยขึ้นรอถ้ากลับมาขึ้นแหล่ขึ้นเขียวแท้ยี่นี่หวะมาถูให้นั่งค่ะผู้สาว
ตอนนี้เราก็ถึงสุยแล้วนะคะทุกคน สุยก็คืออ่างเก็บน้ำนะคะ ภาษาลาวเขาเรียกสุย แต่บ้านเราเขาจะเรียกเป็นอ่างเก็บน้ำ
นี่คือหอยเหรอ
แม่นหอยปัง
เป็นแต่แซ่บ อุ้ยมันจะ ป้าถูก อีปู ปูนา ปูนา
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ยิ้ม
ภาษารัตนภาษา ภาษารัตนภา เดี๋ยวนะ เอานะ อยู่ที่ภาษาละภาษา